เนื้อนี้หายากสุดๆครับ สวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี และลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเหรียญโคตรเศรษฐีบารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ พอดีผมมีโอกาสได้ไปร่วมพิธีปลุกเสกของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เลยศรัทธารุ่นนี้เป็นพิเศษนะครับ วันนี้ก็เลยพามาดูเนื้อต่างๆที่แกะมาได้วันนี้นะครับผม ก่อนจะไปดูฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาดูที่กล่องกันนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นกล่องลุ้นเนื้อนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์ใสอยู่นะครับผม นี่กล่องเป็นสีฟ้านะครับผม พิมพ์บอกว่าโคตรเศรษฐีบารมีหลวงพ่อพัฒน์นะครับ แล้วก็มีรูปหลวงพ่อ มีลายเซ็นหลวงพ่อนะครับ นี่ และที่สำคัญนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ พิมพ์ชัดๆเลยว่าเป็นรุ่นวัดจัดสร้างนะครับผม นี่ ถ้าเป็นรุ่นเนื้อนะครับ ก็จะมีพลาสติกซีลอยู่อย่างนี้นะครับผม มา มาดูเหรียญแรกกันก่อนนะครับผม เหรียญนี้นะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาจีวรนะครับผม นี่ดูหน้าตาหลวงพ่อนะครับ นี่สวยงามมากครับ ตรงลงยาตรงนี้นะครับ เป็นลงยาร้อนนะครับผม แล้วก็มีตัวมิตอกอยู่ที่สังคตินะครับ นี่ ด้านบนนะครับ ตัวห่วงนะ จะเป็นรูปกงจักรนะครับผม สวยงามมาก มาดูด้านหลังกันครับ นี่ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่นโคตรเศรษฐีบารมีหลวงพ่อพัฒน์ เก้าสิบเก้า นะครับ วัดห้วยด้วนทานทหาร อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เหรียญนี้นะครับ ตั้งใจจะออกปี หกสาม นะครับผม นี่ดำริสร้างตอนปี หกสาม แต่ว่าปลุกเสกจริงๆต้นปี หกสี่ นะครับ สวยงามมาก นี่เนื้ออัลปาก้านี่ใสกิ้งเหมือนเงินเลยนะครับผม ตรงกลางก็จะเป็นดวงยันดวงเศรษฐีนะครับ นี่ใครอยากเป็นเศรษฐีเนี่ย ห้ามพลาดรุ่นนี้เลยทีเดียวครับ เหรียญนี้นะครับจะเป็นทองแดงเถื่อนลงยาราชาวดีนะครับ ยาที่ลงจะเป็นยาร้อนนะครับ ก็คือมีความใสนะครับ ใสกิ้งเลยนะครับผม และตรงนี้นะครับมีการทำเป็นร่องนะครับ เพื่อให้ตัวยาร้อนเนี่ยติดแน่นนะครับผม โห สวยงามมากครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ออกทองแดงสีชมพูนะครับ เป็นพิงโกนะครับผมสวยงามมาก โอ้โห เหรียญนี้นะครับ เลขสวยด้วยนะครับผม เลขสี่หกหกนะครับผม สวยงามครับ นี่ เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญลงยาราชาวดีสีแดงนะครับผม สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ย ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว นี่ครับ สวยงาม เหรียญหนาๆเลยนะครับ นี่ ส่วนเหรียญนี้นะครับก็จะเป็น รันนัมเบอร์สองหกสองเก้านะครับ โอ้โห หกเก้านะครับ โอ้ สวยงามมาก นี่ อันนี้สีเขียวนะครับ สีเขียวเหนียวซับ ลงยาใส่กิ้งเลยนะครับผม นี่เลข โอ้ แปดสองสาม เลขสามหลักสวยๆเลยครับ นี่ มา มา มาดูงานหน้ากากกันบ้างดีกว่าครับ นี่ เป็นเนื้อทองเหลืองหน้ากากเงินแท้นะครับ โอ้โห สวยงามมากครับ นี่ เลขโค้ด เก้าศูนย์สองหก นะครับ โอ้ สวยงาม และนี่ เนื้อนี้หายากสุดๆครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับผม ลงยาจีวรนะครับ สวยดุๆเลยครับผม นี่ เลขโค้ดก็สวยนะครับ เป็นโลก เป็นเลข สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ นี่ ต้องบอกว่า เหรียญหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยรุ่นใหม่ๆออกมาทำได้สวยงามมากเลยนะครับ ไม่อายใครแน่นอนนะครับ นี่ครับ อย่างผมเนี่ยผมก็เอาไปเลี่ยมนะครับ เป็นเลี่ยมกรอบทองสูตรนะครับ เอาไว้ใส่เวลาแบบลุยๆเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ อย่างองค์ที่ถืออยู่นะครับ ก็ เป็นเนื้อนวะหน้ากาก ทองทิพย์นะครับ สวยงามเลยนะครับ นี่ ถ้าเป็นพระสมัยก่อนนะครับ องค์อย่างนี้นะ เซียนเก่าๆน่าจะรู้ว่าถ้างานออกมาประมาณนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้นี่หาได้ในราคาหลักร้อยครับ เรื่องพุทธคุณเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ย ประสบการณ์มีให้เราเห็นเรื่อยๆนะครับผม นี่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ